สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สามมาเปิดบ้านเดี่ยวนะคะ ในซอยงามวงศ์วาน สิบหก นะคะ พื้นที่ หกสิบสี่ ตารางวานะคะ หลังนี้ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่ในซอยงาม มี สี่ ห้องนอนนะคะ สาม ห้องน้ำค่ะ ตอนนี้ราคาที่ตั้งอยู่ที่ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบริเวณห้องโถงด้านในนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวสาวพาไปดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ ด้านล่างจะมีห้อง ด้านล่างอีกหนึ่งห้องค่ะ ใหญ่โตมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้ามานะคะ พื้นที่ชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ห้องครัวนะคะ อันนี้พร้อมอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พาไปดูด้านบนค่ะด้านบนจะเป็นสามห้องนอนนะคะ เริ่มที่ห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะคะ จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ บิวอินให้เลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำด้านบนค่ะจะเป็นห้องนะคะ ห้องที่สองค่ะเพื่อนๆ มีตู้เสื้อผ้าให้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้จะเป็นห้องที่สามนะคะ มีตู้ตู้เสื้อผ้าให้เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ นี้จะเป็นบริเวณด้านนอกนะคะจะพาเดินรอบบ้านนะคะรอบบ้านสามารถทะลุ ทะลุมาด้านหน้าได้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พื้นที่ใหญ่มากนะคะ หกสิบสี่ ตารางวากันเลยทีเดียวค่ะหลังนี้